เกียรติของบุตรเทพบดี มีชื่อว่ากสร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ วันที่ เจ็ด ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา จัดกิจกรรมพิเศษ จปแปดริ้ว เฝ้าระวังความปลอดภัยในการทำงาน รุ่นที่ สาม โดยมีนายชวเนตร ยิ้มประเสริฐ ปลัดจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานกล่าวให้โอวาทแก่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานของจังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ ศาลากลางจังหวัด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยสาม คน จากสถานประกอบกิจการจำนวน เก้าสิบสอง แห่ง ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นโครงการพิเศษ จัดขึ้นมาเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัย แก่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานมีความรู้ความสามารถ ปลูกจิตสำนึกให้กับผู้ใช้แรงงาน ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนการทำงาน ระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน รวมทั้งโรคจากการทำงาน วันที่ แปด ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวปนัดดาบางประเสริฐ นักวิชาการแรงงาน พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์โครงการระบบบริหารสถานการณ์รองรับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยมีนายวุฒิศักดิ์ สิงหเดโช นายอำเภอบางละมุง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ณ ห้องประชุม บอลลูม หนึ่งถึงสอง โรงแรมฮอลิเดย์อิน พัทยา จังหวัดชลบุรี และเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นางสาวบังอรวิรักษ์สยาม นิติกรชำนาญการ พร้อมด้วยพนักงานตรวจแรงงาน และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานจัดหางานจังหวัด เข้าร่วมรับฟังปัญหา ชี้แจงสิทธิ์และขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พร้อมส่งคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ให้ลูกจ้างสัญชาติอินเดีย จำนวน สิบสอง คน ของบริษัทเชสอินดัสเทรียล จำกัด รับทราบ กรณีลูกจ้างยื่นคำร้องว่า บริษัทเชสอินดัสเทรียล จำกัด นายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง วันที่ เก้า ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวชนทิชาจันทศิริ นักวิชาการแรงงาน พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประจำปี สองห้าหกสี่ ของมูลนิธิต่อต้านการทุจริต ร่วมกับจังหวัดฉะเชิงเทรา และสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีนายไมตรีไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธี ณ ลานฉลองสิริราชสมบัติ ริมแม่น้ำบางปะกง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ต่อมาเวลา สิบนาฬิกา นางรัตนาพร นิยมชัย เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมรับชมการประกาศเจตนารมณ์ เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต โดยมีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานพิธี โดยการรับชมการถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจของสำนักงาน ปปช ณ ห้องประชุมมรุพงษ์ศิริพัฒน์ ศาลากลางจังหวัด และเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมพนักงานตรวจแรงงาน ให้คำปรึกษาแก่ลูกจ้างสัญชาติอินเดีย จำนวน สี่ คน ของบริษัทเชสอินดัสเทรียล จำกัด ซึ่งเข้าพบเพื่อปรึกษาหารือ กรณีลูกจ้างยื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงาน ว่าบริษัทเชสอินดัสเทรียล จำกัด นายจ้าง ค้างจ่ายค่าจ้าง ซึ่งได้รับความเดือดร้อน และมีข้อสงสัยในประเด็นระยะเวลาการดำเนินการ และกระบวนการ ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงทำความเข้าใจ จนเป็นที่เข้าใจเรียบร้อยแล้ว เบื้องต้น บริษัทเชสอินดัสเทรียล จำกัด นายจ้าง ได้จัดที่พักและจัดส่งข้าววันละสามมื้อให้แก่ลูกจ้างผู้ยื่นคำร้อง ผลการดำเนินการรับคำร้อง ครเจ็ด และผลการวินิจฉัยคำร้อง ระหว่างวันที่ สามถึงแปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ดังนี้ รับคำร้อง ครเจ็ด จำนวน สี่ คำร้อง สิบเอ็ด คน จำนวนเงิน ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ค่าจ้างจำนวน สองแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ค่าชดเชยจำนวน สองแสนหกหมื่นสี่พันบาท ค่าล่วงเวลาจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ยอดสะสมคำร้องตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ถึงปัจจุบัน รวมจำนวน หกสิบสี่ คำร้อง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน เป็นเงินรวม สิบสามล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ ผลการวินิจฉัยคำร้อง รวมจำนวน สอง คำร้อง สอง คน สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับเป็นเงิน เก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ยอดสะสมเรื่องเสร็จตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ถึงปัจจุบัน รวมจำนวน สี่สิบสอง คำร้อง แปดสิบสาม คน ได้รับเงินรวม ห้าล้านห้าแสนเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบห้าบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ การยื่นคำร้องระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง เก้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ ยื่นผ่าน Contact Form จำนวน สอง คำร้อง ไม่มีการยื่นผ่าน e-Service การรายงานข้อมูลสถานประกอบกิจการที่แจ้งหยุดกิจการชั่วคราว มาตรา เจ็ดสิบห้า ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองห้าสี่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สามถึงแปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ มีจำนวนทั้งหมด หนึ่ง แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการชั่วคราว จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ทั้งนี้มียอดสะสมตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ถึงปัจจุบัน มีจำนวนรวม สิบเก้า แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปด คน โดยได้บันทึกข้อมูลลงระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ถึงปัจจุบัน ข้อเรียกร้องจำนวน ยี่สิบสาม แห่ง ยุติแล้วจำนวน สิบเจ็ด แห่ง ยังไม่ยุติจำนวน หก แห่ง ข้อขัดแย้งจำนวน หก แห่ง ยุติแล้วจำนวน หก แห่ง ไม่มีข้อพิพาทแรงงาน ไม่มีการผละงาน ผลการดำเนินงานตรวจความปลอดภัยในการทำงานตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ถึงปัจจุบัน จำนวน ห้าสิบสอง แห่ง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คน การดำเนินคดีตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ถึงปัจจุบัน ดำเนินคดีอาญาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองห้าสี่หนึ่ง ตามมาตรา สิบ มาตรา สิบเจ็ดทับหนึ่ง มาตรา สี่สิบสี่ มาตรา สี่สิบห้า มาตรา เจ็ดสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสิบแปดทับหนึ่ง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า วงเล็บสอง และมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า วงเล็บสาม จำนวน ยี่สิบหก คดี ดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พศสองห้าห้าสี่ มาตรา แปด ประกอบข้อ ยี่สิบเอ็ด กฎกระทรวง กำหนดมาตรฐานในการบริหาร จัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้า พศสองห้าห้าแปด มาตรา สิบสี่ มาตรา สิบหก และมาตรา สามสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง จำนวน สี่ คดี คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ
องค์เทพบดีคุ้มครองป้องกัน ข้าราชการของไทยไม่หวั่น ทำงานบริการสร้างสรรค์ เพื่อปวงประชา